ชีวิตชาวไร่
<laughs> ถ่ายเอาคน
ชีวิตชาวไร่
ไว้ถ้าผม ต้มกาแฟ ไม่ได้กินกาแฟตัว
โควิดระบาดเลยต้องมาเป็นชาวไร่ชาวนา
เออแม่น ไม่มีงานทำ
มีงานทำไม่มีเงิน
ไม่มีเงินมาหา ทำไร่ ไหนจมูก
ซูโม่อยู่ใต้ท้องรถ
คุณน่ะ นั่นน่ะเป็นจังละคันอยากมาล่ะไปนอนถ่ายอยู่รถอยากกลับบ้าน
นี่ยาย ของจูโมนินทาจูโม
จมอ แล้วก็ไปหาว้อยว้อยเอิ้นอยู่พุ่นละ
<laughs>
แล้วก็บ่มาแกก็มากวน
มันงอนแต่
มางอน มาหาวใจ เขาก็ฮู้อยู่ไสว่านายอยากกลับบ้าน
ยายมาเฝ้ารถไถ แดดร้อน มีแต่หญ้า มีแต่ป่า ชีวิตของคนต่างจังหวัด แต่ไม่มีโควิด เพราะอยู่ในป่าอยู่ในแดด อยู่กลางแสงแดด ยายก็หนีมา
ตะกี้กอใหญ่มาฮอดพี่เด้อเขาฟันถิ่มเบิด
นี่คือ เขาเอิ้นยังกันไหม
เขาเชื่อว่ามันงำทงนามันก็เลยฟันถิ่ม อะไร
อยู่ไม่ได้แล้วเมืองกรุง หนีกลับบ้านทุ่งดีกว่า ไม่ไหวแล้วเว้ยกูเหนื่อยเว้ย
แต่ละเขา
เหนื่อยเว้ย
มันเหนื่อย
ไม่ไหวแล้วเหนื่อยเว้ย โอ้ยสิเป็นลมแล้ว โอ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งพักจะเข้ากัน ยายคัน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  โอ้ยฟ้าห้องแล้วยายฟ้าห้องแล้ว
โอ้
ยายเท่าไหร่เตะ
มันโพด
แม่งยังวะ
มันงามโพดบ่ได้เกี่ยวจักเที่ยเนี่ย มันงำ
แม่
เฮ็ดเตียงที่ยังนั่ง
ในรอบกี่ปีแล้วเนี่ยมานานเนี่ย จักปีเราค่อยได้มานานเนี่ย
ใคร
แม่
3 ปีมา
3 ปีเราเพิ่งได้มา
เออ ปีเฮ็ดพริกเขาบ่ให้มา คันลูกบ่มาเขาบ่ให้มาดอก
เพิ่งได้มาเห็น จูอ่ะ จูมาบ่อยไหมเฮ้ยมาดูมาดูมาดู จูมาดู
โอ้ยหอยอยู่ไสล่ะ
เฮ้ยไปเล่นน้ำยายไป
ไม่ตีกัน
ไปเล่นน้ำ
ว่าสิงมไปเพื่อกินนะ
ใส่ใส่ใส่เล่นน้ำ จูอยากเล่นน้ำ
นะ
เฮาก็เจ็บของกลับกันแล้วล่ะ
ไป
เจ็บคอน้ำมันยาย
บักโจมบ่เสี่ยงก็ได้ดอกเหรอ
อาบน้ำมันยายหมดคำ
เดี๋ยวปุ้ยก็ออกมา
พุ่นแหม
กลับบ้านได้ไง
ของแม่อยู่ป่ามันพุ่นแหม
ไปไปกลับบ้านเถอะ
เดี๋ยวไปมาให้
ผมก็เบื่อละ ผมอยากกลับบ้านล่ะ
ไม่อยู่
ผมฮ้อน
กูว่าไปเหมาให้อันอีมุดอีมุดเมื่อวานสิไปปลูกอ้อย
กลับบ้านลูกโจ
ฮ้อนเว้ย
บ้าน
ผมอยากไปอาบน้ำพาผมไปอาบน้ำเนี่ย
เออกูว่ามุดเอ้ยมาถากให้แม่ในซอยนี่สิเอาเท่าใดกูว่าจั่งซี้ดอกซอยหนึ่ง
น้ำสระผม ไปอาบน้ำสระผม
ครับ
ระวังอะไรวะยาเอาไปว่า
งอมแมมไป
อาบก็อาบ
แมงวันตอมหำไป
มันก็ว่าฉีดยาแล้วมันหวงบ่มาน่ะ มันก็กูว่ามันหกกูใจให้
แมงวันตอมจูเนี่ยแมงวันไปตอมจูอะ
ลำมันมันสูงมันเปลี่ยน
อันนั้นร่องมัน
จู
ยา
ถากแล้ว
เหม็น
ก็ขึ้นอีกร่องมันนะ
อาบแต่น้ำห่วยไปอาบฟอกสบู่สระผมปะ
อันนี้ฉีดยา
เอ้ยผมอาบน้ำทุกมื้อได้เนี่ยผมอาบน้ำทุกมื้อ
มันก็ว่าสิฉีดยาน่ะจังการแล้ว
ก็อาบน้ำขี้ตมเนาะ
จ้างอื่นมาฉีดจ้างอื่นมาฉีด
ขี้ตมเหม็นอุดเอาแมงวัน
บ่คุย
ผมฟอกสบู่บ่เป็น
ยังมีตอมอยู่เนี่ย
ไหนเบิ่งดมเบิ่งดู
Okay.
ว้ายหอมวะ
Yeah.
หอมวะ
จ้างมาซ่ามันเนาะ
หอม
จ้างบักหำน้อยก่อนมื้ออื่น
จ้างสองคน400เหมากัน400 300
เออ เปลี่ยนยา
มัดทงมัดทาเหรอมันอากาศดีว่ะ
เจ้าไปตากได้แล้วนี่แต่มันตายพอดีเลยนะ แต่ยังว่าอยู่ ยาน้อยๆนะ ว่าจะปลูกไว้อยู่
จ้างมาหำหน่อย
มันก็บ่ได้มันแก่
ผมมานากันย้ายนะครับ
ยาเผาไหม้ให้ยาดูดซึม
แก่เลย
เฮ้ย
ฮะ จะเอายาเผาไหม้ให้เผาไหม้เนาะ
ซึมตายบ่ดี
ไปไปย้ายกลับบ้าน
ซึมอยู่ตอนนี้
อยากอาบน้ำแล้วไปเหนียวโต ไปไปเถอะ
อ้อยก็จะตาย
เอาบายบายสิจูโม
นอนน้อยมันซึมไปเรื่อย
มันกำลังนอนน้อยก็มี
จูบายบายเด้อ กลับแล้วเด้อผมจะกลับบ้านแล้วเด้อกลับบ้านกันย้ายแล้วเด้อบายบาย
แล้วให้มันไปซื้อยาก่อนมื้ออื่น
บ่ได้เลย